สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการอ่านดวงการงานการเงินนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือน สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ รวมไปถึงโชคลาภและการทำบุญเสริมดวง ให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนธันวาคม 2568 ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึง 16 กันยายน EP นี้นะคะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางสถานการณ์นะคะ อาจจะเกิดขึ้นแล้วค่ะ อาจจะกำลังเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชม ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อเป็นกำลังใจ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิด และอ่านให้ฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องราวของการเงินและการลงทุนนะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากภาพรวมการงานกันก่อนนะคะ ชาวสิงห์ขอดูภาพรวมการงานในช่วงเดือนธันวาคม 2568 นะคะ ภาพรวมการงานเป็นยังไงบ้าง ทั้งคนที่ว่างงานต้องการหางาน คนที่เป็นพนักงานประจำ พนักงานเงินเดือน และคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ มาดูกันว่าภาพรวมการงานเดือนธันวาคม เดือนสุดท้ายของปี 2568 เป็นอย่างไรค่ะ 4 ดาบค่ะ Magician นะคะ 9 ถ้วยค่ะ และเป็นไพ่ 5 ถ้วยค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์นะคะ ภาพรวมการงานในช่วงเดือนธันวาคม 2568 สำหรับใครที่ว่างงานอยู่นะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าผิดหวังจากการหางานมาหลายๆครั้งนะคะ ตัวคุณเอง เริ่มจะมีเขาเรียกว่า สภาพจิตใจที่ค่อนข้างที่จะย่ำแย่นะคะ เหมือนกับ energy มันไม่ดีอ่ะ ชาวสิงห์บางคนก็อาจจะพักกายพักใจก่อน นะคะ แล้วก็เดี๋ยว เดือนหน้าปีหน้าค่อยว่ากันใหม่แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน บางคนก็อาจจะต้องกลับมาดูแลรักษาสุขภาพกายสุขภาพใจของตัวเองก่อนที่จะไปสมัครงานใหม่แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน นะคะ หรือบางคนก็อาจจะ อยู่ในช่วงเวลาของการพักรักษาตัวจากความเจ็บป่วยนะคะ แล้วก็แต่ก็เริ่มที่จะวางแผนที่จะหางานนะคะ เริ่มจะคุยกับเพื่อนเก่าเจ้านายเก่าองค์กรบริษัทเก่าอะไรเงี้ย คนรู้จักเก่าๆนะคะ เริ่มถามหางานละว่าปีหน้าเนี่ย รับคนไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือมองหาช่องทางการทำเงินของตัวคุณเองแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนชาวสิงห์ที่เป็นพนักงานประจำพนักงานเงินเดือนนะคะ ไม่ว่าจะรับราชการทำเอกชนรัฐวิสาหกิจองค์กรหรือบริษัทห้างร้านต่างๆนะคะ ในเดือนนี้มองว่า งานเยอะค่ะ งานเยอะจนบางครั้งบางทีตัวคุณเอง บางครั้งบางทีมันเบียดเบียน เวลาในการพักผ่อนของชาวสิงห์ หรือเหนื่อยสะสมเครียดสะสมนะคะ จากการงานมาตลอดทั้งปีนะคะทำให้ตัวชาวสิงห์เองเนี่ย เขาเรียกว่าป่วยส่งผลกับสุขภาพของตัวคุณแบบนี้ก็ได้ หรือบางคนก็ทำงานตรงนี้มานานนะคะ แล้วก็ จากที่เคยคาดหวังโบนัส คาดหวังการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ย ในช่วงในปี68เนี่ย สิ้นปีมาเขาบอกว่าเขาจะให้อะไรเงี้ย ก็อาจจะไม่ให้แล้ว หรืออาจจะได้ ไม่เท่ากับสิ่งที่เราคาดหวังไว้ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน แต่เหนือสิ่งอื่นใดยังไม่ได้มีแนวทางของการเปลี่ยนแปลงหรือโยกย้ายนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำส่วนชาวสิงห์ที่เป็นพนักงานไม่ใช่พนักงานสิส่วนชาวสิงห์ที่เป็นนายตัวเองเป็นเจ้าของกิจการทำธุรกิจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์ออนไลน์จะเป็นธุรกิจเล็กหรือใหญ่ ในเดือนนี้นะคะ ธุรกิจของคุณถามว่าปิดดีลได้ไหมปิดดีลได้ แต่ว่า ไม่ได้ตรงตามเป้าอะค่ะ ไม่ได้ตามเป้านะคะ แล้วก็ยังมีอุปสรรคปัญหาหลายอย่างที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขต่อเนื่องไปจนถึงปี 69 แบบนี้ด้วยนะคะ เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ชาวสิงห์เนาะก็ให้ประคับประคองไปก่อนสำหรับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ อย่าเพิ่งผลีผลามรีบร้อนทำอะไร คิดได้วางแผนได้นะคะ ไม่ได้ห้าม แต่แค่ว่าอย่าเพิ่ง take action เท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของภาพรวมการเงิน ขอดูภาพรวมการเงินของชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์นะคะ ภาพรวมการเงินในเดือนธันวาคม 2568 เป็นอย่างไร ถ้าหากว่ามีโชคลาภก็จะขึ้นมาในส่วนของภาพรวมการเงินด้วยเลยนะคะ ไพ่ Strength ค่ะ The Star นะคะ ไพ่6ดาบค่ะ และเป็นไพ่5ถ้วย ขอโทษค่ะ เป็นไพ่5เหรียญนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์ภาพรวมการเงินในช่วงเดือนธันวาคม 2568 นะคะ คือไม่อาจจะลงคลิป ดวงการงานการเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นดวงทั่วไปแบบนี้เนาะก่อนเดือน ที่ เป็นคลิปประจำแบบนี้อยู่ละหมายถึงว่าคลิปนี้เป็นคลิปของเดือนธันวาคม แต่ไม่จะลงในช่วง กลางเดือนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายน ดังนั้นคุณดูคลิปนี้ถือว่าเป็นคำเตือนนะคะไพ่ที่ขึ้นมานะคะ สภาพทางการเงินในช่วงเดือนสิงหาคมในช่วงเดือนธันวาคมของชาวสิงห์ ค่อนข้างที่จะต้องวางแผนให้ดี เพราะว่า มันมีไพ่ของอุปสรรคและปัญหา และเป็นไพ่ของการขาดแคลนเข้ามา ดังนั้นการวางแผนอย่างรัดกุมตั้งแต่ ที่ได้ดูคลิปนี้ตั้งแต่ที่วันที่ไม่ลงคลิปนี้ก็คือในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายน นะคะ การวางแผนตั้งแต่เริ่มต้นเพื่อที่จะป้องกันนะคะ สภาพทางการเงินที่ไม่คล่อง ขาดสภาพคล่อง นะคะภาระหน้าที่ความรับผิดชอบค่าใช้จ่ายที่ยังต้องมี แล้วก็สำรอง ค่าใช้จ่ายไว้เบื้องต้นด้วยนะคะ เพราะว่าตามหน้าไพ่เนี่ย มันมีภาระความรับผิดชอบที่มีอยู่แล้วก็คือไพ่6ดาบและยังคงต้อง ประคองต่อไป แล้วยังมีไพ่5เหรียญนะคะไพ่ของการแบบอาจจะชักหน้าไม่ถึงหลังอะไรอย่างเงี้ยเนาะดังนั้นไพ่ใบนี้ขึ้นมาถือว่าเป็นคำเตือนที่ดีมากๆให้ชาวสิงห์ระมัดระวังนะคะ การใช้เงินแล้วก็วางแผนการเงินให้ดี นะคะ ส่วนโชคลาภเนี่ยไม่ได้มีนะคะในช่วงเดือนธันวาคมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนเพิ่มเติม สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนธันวาคม 2568 ให้กับชาวสิงห์มีอะไรเพิ่มเติมระมัดระวังอีกบ้างนะคะ ไพ่คิงถือดาบค่ะ ไพ่8เหรียญนะคะ Empress และเป็นไพ่5ไม้เท้าค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนเพิ่มเติมนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคม 2568 หนึ่งเลยคือนะคะ สิ่งที่คุณตั้งใจทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์การงานการเก็บเงินการบริหารจัดการเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องชีวิตของคุณ คุณค่อยๆทำไป ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนใดๆ งดลงทุนเพิ่มเติมนะคะ งดการลงทุนเพิ่มเติมการตัดสินใจจะทำอะไร นะคะ ต้องรอบคอบ ต้องคิดให้ดี มีเหตุผล support นะคะ ไม่เอาแต่ใจเนาะ แล้วก็ระมัดระวังการมีปากเสียงกับคนรอบข้าง หรือความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันนะคะ ก็คือเอาง่ายๆให้อยู่นิ่งๆไปก่อนในช่วงเดือนธันวาคมจนกว่าจะหมดปีนี้นะคะ ระมัดระวังในเรื่องราวของความคิดความเครียดความวิตกกังวลนะคะ ออฟฟิศซินโดรมนะคะ ปวดคอบ่าไหล่หลังเอวนะคะ อุบัติเหตุในเรื่องราวของมีคมต่างๆนะคะ แล้วก็ ผู้หญิงเนาะเป็นแบบเขาเรียกว่าสุขภาพนะ PCOS นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งน้ำหนักขึ้นนะคะ ก็อาจจะต้องควบคุมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ในช่วงเดือนธันวาคม 2568 ไพ่แนะนำการทำบุญเสริมดวงด้านใดนะคะ ไพ่7เหรียญค่ะ 9เหรียญนะคะ ไพ่อัศวินถือดาบ และเป็นไพ่6ถ้วย ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงในช่วงเดือนธันวาคมเดือนสุดท้ายของปี 1เลยนะคะ การทำบุญเกี่ยวกับเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ผ้าห่ม ถุงเท้านะคะ ไม่ว่าจะให้กับ สัตว์มูลนิธิที่ช่วยเหลือสัตว์ มูลนิธิที่ช่วยเหลือเด็ก นะคะ หรือโรงเรียนถิ่นทุรกันดารต่างๆ สามารถทำได้นะคะ ทำบุญเกี่ยวกับน้ำ ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างนะคะ สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ทำบุญกับเขาเรียกว่าสัตว์พิการ สัตว์ยากไร้นะคะ โรงพยาบาลสัตว์ มูลนิธิที่ช่วยเหลือสัตว์แบบนี้ได้เนาะ ก็จะเป็นการเสริมดวงเสริมกำลังใจนะคะ ในช่วง สิ้นปีนะคะ เดือนธันวาคม 2568 เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอด Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้นะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ